แกใช้ปุ๋ยเคมีไม่ได้พ้นตาวตีกวนนะครับพอใช้ปุ๋ยสาหร่ายฮิวมิกตัวนี้นะครับ ตอนยี่สิบลายสิบแปดลายเป้กับยี่สิบละลายนะครับเอานะครับอ่านี่ป้อมมาแลกล้องนาจวบจะต้านเตตรงนี้อ่าเตโรงเรียนป่าคอกับเนี่ยแกใช้ปุ๋ยอ่าสาหร่ายฮิวมิกไปกับสุดซ่องแกใช้ไปอ่าตอนละสามจอนสามจอนนี่แกว่านี่ยี่ยี่สิบละลายกับพี่น้องเล่ตายี่สิบละลายออกมาเนี่ยกับเกินกว่ากาดวังแกว่าไม่ออกแล้วแต่เนี่ยกับแกใส่ปุ๋ยเคมีไปไม่ออกเลยครับพอโตกปุ๋ยสาหร่ายฮิวมิกตัวนี้พี่น้องเล่ยี่สิบละลายน่ากิดกันแล้วครับพี่น้องพี่น้องเล่ได้เลยครับใบจะเกี้ยวหมดแล้วเตียนเพื่อเป็นการนา แกตอดชอบกับปุ๋ยอาเคมีครับ แกใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้พ้นตาวตีกวนนะครับพอใส่ปุ๋ยสาหร่ายฮิวมิกตัวนี้นะครับเนี่ยครับจะตอบโจทย์ของแกกับตอนยี่สิบลายสิบแปดลายเป้กับยี่สิบละลายเนี่ยครับพี่น้องแกใส่ไปคนเดียวเลยครับนี่แกอีใจกลางตีซ่องแกใจกลางตีซ่องพี่น้องเล่นะดอกรอบก็หมดแล้วครับพี่น้องดอกรอบก็หมดแล้วของแกยี่สิบละลายสิบละลายเป้กับตอน เนี่ยครับแกปลื้มใจมากเนี่ยครับควังแกแรงเล่ตะครับพี่น้องควังแกแรงเล่
นั่นนั่นเลยนั่น
แรงแรงนั่นเลยครับ
เออนั่น
หาจวบ
นั่นนั่นเลยนั่นนั่นนั่น
เนี่ยครับผมใต้วีโอแหละตึงนี่แกแรงเลยให้พี่น้องเล่เนี่ยครับเต็มเม็ดเลยครับสิบเลือลายยี่สิบเลือลายเป้พี่น้อง ยี่สิบเลือลายสิบเลือลายเป้มันติมันออกมาแกว่าเกินกาดว่างเป้ครับตึงใส่ปุ๋ยอาเคมีครับไม่เห็นโลกเลยครับไม่เห็นโลกเลยก็แกนะครับปอกแกใส่ปุ๋ยซาลายมิกตัวนี้ไปครับสุดซ่องพี่น้องเล่ดอกรอบก็หมดเลยครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเล่เป็นสิบเรือลายเป้ครับตั้งๆตีออกเจ้าลายครับตอนนี้สิบเรือลายยี่สิบเรือลายเป้พี่น้องเล่ได้เลยเห็นแต่ลูกนุ่งกระจายไปเล่ตานู่แล้ว เนี่ยพี่น้องเล่ตามันจะอ้ามใบย่อยหมดแล้วกับนัวแกเดินอยู่เจ้ากล้องนี่เล่เหลาตอนนี้เหลาแกป้าหมายป้มเล่ตอนนี้กับเนี่ยกับ สิบเรือลายเป้กับดอกรอบก็หมดเลยแกว่าได้พ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แกจ้างปุ๋ยเหลานี่ป้มลงลงเอาปุ๋ยหมาแกเหลากับแกใจรอบร่องพี่น้องเล่ได้เลยครับเนี่ยได้พ้นจริงๆ ผมใต้วิวไอ้พี่น้องเล่เนี่ยครับ เนี่ยก้องนาจวบมานามสกุลไรนาจวบกับ
รักเมืองรักเมือง
อ่าก้องนาจวบนามสกุลรักเมืองกับเพลงนี้กับพี่น้องเล่เลยครับเนี่ยแกเดินหน้าไปนี่ครับนะครับพี่น้องเล่ได้เลยครับเนี่ยได้พ้นจริงๆครับแล้วใบเกี้ยวจะอุ้มหมดแล้วพี่น้องเล่นี่แกตั้งปุ๋ยใส่รอบร่องแล้วพี่น้องเล่ แล้วก็ดกจริงๆพี่น้องว่า
นั่นเลยรบโกไม่
เนี่ยรอบก็เม็ดแล้วแกว่าแกดีเจออย่าหมดแล้วพี่น้อง แกดีใจอย่าหมดแล้วนัวเจ้ากล้องครับกับผมมาลงปืนตีตีป้ากอครับโรงเรียนป้ากอตรงนี้ครับ เนี่ยพี่น้องเล่พี่น้องเล่ได้เลยครับ ใส่อ่าแกไปใส่ไปตามจอนกับเนี่ยพี่น้องเล่ยี่สิบละไล่เป้พี่น้องแล้วถ้าว่าพี่น้องไม่เชื่อมาเซิร์ฟนะตัวป้ากอได้เลยครับ
นี่นี่
เนี่ยพี่น้องเล่ได้เลยครับดีเล่ออกออกปันนี้เลยพี่น้องออกปันนี้เลย
อันดอกเข้าเลย
ดอกก้าวอย่างออกลูกมาเลยเหลาพี่น้องไม่รู้ยอไปไหนนี่ผมว่านี่ครับ พวกแกกันดอกปันนี้นะครับ